ถ้าเราซ่อมสิ่งของด้วยกาวร้อนนะของสิ่งนั้นน่ะก็จะอยู่กับเราตลอดไป โอ้โห น้องชาร์ปมาพี่เราจะถามนะ อันนี้คือตัวอะไรน้องชาร์ป เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้คือม้า แล้วเนี่ยคืออะไรน้องชาร์ป เฮ้ยอันนี้คือสุนัขไม่ใช่ร้องอย่างนี้ แล้วเนี่ยนี่คือตัวอะไร
โอเคนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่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 น้องชาร์ปลองเอาทหารขี่ม้าสิ อ่ะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องชาร์ป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ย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 น้องชาร์ปโอ๊ยโอ๊ยพี่โดเจ็บน้องชาร์ป เฮ้ยสวยแล้ว เดี๋ยวพี่โดซื้อให้ใหม่เอาไหม โอ๊ย โอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย อ๋อนึกออกแล้วน้องชาร์ปน้องชาร์ปรอพี่โดนี่ก่อนนะพี่โดทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม น้องชาร์ปรอนะ น้องชาร์ปน้องชาร์ปพี่โดมาแล้วน้องชาร์ปโอ๊ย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 น้องชาร์ปน้องชาร์ปน้องชาร์ปฟังก่อนน้องชาร์ปนี่นี่นี่กาวร้อนกาวร้อนนี่นะน้องชาร์ปถ้ามันติดกับอะไรแล้วอ่ะมันก็จะติดอย่างนั้นตลอดไปเลย มามาเรามาซ่อมของเล่นกันดีกว่านะ นี่แล้วก็ บีบกาวตรงนี้นะน้องชาร์ปเอ๊บีบไปเลย แล้วก็เอาแขนมันมาติดไหน เอ๊ทำแบบเดียวกันตรงที่มันหักอ่ะน้องชาร์ปนี่ก็เอาหัวมาติด นี่ แต่น้องชาร์ปต้องรอกาวมันแห้งก่อนนะแล้วก็เอากาวติดหน้าให้น้องหมา นี่ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ซ่อมเสร็จแล้ว เอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงเรียบร้อยนะน้องชาร์ปน้องชาร์ปถ้าเราซ่อมสิ่งของด้วยกาวร้อนนะของสิ่งนั้นน่ะก็จะอยู่กับเราตลอดไป ชอบไหมชอบไหม รักพี่โดไหมรักพี่โดไหมเออ ปวดท้องอะน้องชาร์ปพี่โดขอเข้าห้องน้ำก่อนนะน้องชาร์ปก็เล่นไปก่อนนะ ถ้าเราซ่อมสิ่งของด้วยกาวร้อนนะของสิ่งนั้นน่ะก็จะอยู่กับเราตลอดไป มาแล้วมาแล้วน้องชาร์ป มีอะไรเหรอน้องชาร์ปอยู่ดีมาจับตัวพี่โดเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันร้อนๆเนี่ย เฮ้ยน้องชาร์ปทำไมพี่รู้สึกว่ามันตึงๆอะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่อย่างที่พี่โดคิดใช่ไหม แล้วพี่โดจะออกยังไงเนี่ยโอ้โห ต้องไปหาหมอให้หมอออกเถอะนะ Nope. เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไงน้องช้างอ๋อน้องช้างขี้เหม็นน่ะแล้วพี่โดไม่อยากไปอ๋อ อ๋ออ๋อช้างอ๋อพี่โดไม่อยากไปน้องช้าง ไม่น้องช้างไม่ ไม่ไม่ไม่นะน้องช้างอย่าน้องช้าง น้องช้างน้องช้างไม่